สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะวันนี้พี่เต๋าอยู่คนเดียวน้องโอมลาไปไหว้ครูนะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็อยู่คนเดียวไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้องอยู่ได้บ้าง เพราะว่าเดี๋ยววันที่ สิบเจ็ด อีกหลายวันก็จะไปฮ่องกงไปล่องเรือสำราญนะคะกับทางทีวีพูนะคะเดี๋ยวน้องโอมเขาก็ต้องมาอ่านข่าวแต่เดี๋ยวจะหาน้องๆนางงามมาช่วยน้องโอมอ่านข่าวให้สักคนสองคนนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นใครก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าช่วงแรกช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยนะกาแฟของเรานะคะมิลลี่คอฟฟี่คุณผู้ชมนะฮะโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ากระแสตอบรับดีมากขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่อุดหนุนกาแฟมิลลี่คอฟฟี่นะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นมิลลี่คอฟฟี่อย่างที่พี่เต๋าบอกเลยก็คือกาแฟเนี่ยอร่อยอยู่แล้วอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ไอสารสกัดที่ใส่เนี่ยเราคุยกันสำหรับคนที่ทำรายการเคเบิลทีวีเราจะรู้เลยว่ามันเป็นสารสกัดสำหรับคนที่ลดน้ำหนักลดแบบแบบว่า ลดแบบเร่งด่วนอะต้องพี่เต๋าเนี่ยต้องลงแบบเร่งด่วนเลยเนี่ยมิลลี่คอฟฟี่เพราะว่าเขาใส่ psyllium husk psyllium husk เนี่ยนะคุณผู้ชมนะเวลาใส่เข้าไปในไหนเนี่ยหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้เราอิ่มกิน สิบโมงห้าโมงเย็นก็ยังไม่หิวข้าวกิน สิบเอ็ดโมงหกโมงเย็นก็ยังไม่หิวข้าวนะคุณผู้ชมนะฮะตัวมิลลี่คอฟฟี่เขาใส่ psyllium husk แล้ว psyllium husk นอกจากทำให้อิ่มแล้วทำให้เราระบายท้องได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกินกาแฟตัวนี้คุณจะถ่ายได้อย่างแบบมีความสุขนะฮะอีกหนึ่ง <coughs> อีกหนึ่งตัวก็คือสารสกัดจากถั่วขาวถั่วขาวจะไปดักแป้งนะฮะบางทีเราก็เผลอกินข้าวเข้าไปเขาก็จะไปช่วยดักเอาไว้นะฮะและก็ที่ไฮไลท์สำคัญก็คือผลส้มแขกผลส้มแขกจะช่วยให้เราระบายนะฮะคุณถ่ายตอนเช้าหรือถ่ายช่วงเวลาไหนคุณจะมีความสุขคุณจะไม่มีอาการท้องผูกเลยคุณจะถ่ายถ่ายออกมาไม่ได้ท้องเสียนะคะแต่ถ่ายปกติเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะฮะกาแฟแก้วเดียวเอาอยู่โดยพี่เต๋าเนี่ยให้ส่วนตัวพี่เต๋าตัวพี่เต๋าเองนะเจ็ดวันเจ็ดวันเอวที่หนาหนาบางลงนะคะเอวที่มันหนาหนาพุงที่มันยื่นๆมันเริ่มมันเริ่มที่มันจะเบาลงนะฮะแล้วก็ไอ้แขนที่มันป้องๆใหญ่ๆเนี่ยนะฮะมันก็จะเริ่มเฮ้ยทำไมแขนมันลีนลงลีนลงนะอันนี้เพราะว่ามันเป็นหลักง่ายๆของการเขาเรียกว่าลดน้ำหนักเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาของเข้าปาก เราไม่เอาของเข้าปากยังไงก็ผอมนะฮะเรากินกาแฟมื้อเดียวแล้วกินข้าวเช้าแค่นิดเดียวอิ่มแล้วกินข้าวเช้าแค่ปกติต้องกินเป็นจานอย่างนี้เหลือแค่นี้ยังไงก็ผอมค่ะนะฮะมันเป็นหลักง่ายๆเลยในการลดน้ำหนักไปโรงพยาบาลไหนที่เขาขายยาลดน้ำหนักเขาก็จะสอนอย่างนี้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิลลี่คอฟฟี่วันนี้มาพร้อมโปรพิเศษนะคุณผู้ชมนะฮะมิลลี่คอฟฟี่เนี่ยราคาหนึ่งกล่องมีสิบสองซองสองร้อยสามสิบเก้าบาทไม่แพงคุณซื้อได้แน่นอนคุณเอาไปลองกล่องนึงก่อนก็ได้แล้วต่อไปคุณจะต้องซื้อทั้งโปรและโปรนี้ก็มีได้ไม่นานด้วยเช่นเดียวกันส่วนโปรมีอะไรบ้างสองกล่องเนี่ยราคาปกติเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเขาไม่ขายนะคะเขาขายเพียงสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทแถมแก้วกาแฟให้หนึ่งใบนะคะสามกล่อง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เขาก็ไม่ขายเขาบอกเป็นช่วงทดลองให้เหลือเพียงห้าร้อยเก้าสิบก็แถมแก้วกาแฟให้อีกหนึ่งใบสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกย้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อหลายคนจดไม่ทันคุณพ่อคุณแม่จดไม่ทันอยากจะลดน้ำหนัก ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ ส สามหกห้าหก ศูนย์หกสาม สี่เก้าสี่ สามหกห้าหก ไลน์ แอดมิลลินะคะ เก้าเก้าขีดหนึ่งนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือ Facebook มิลลิคอฟฟี่นะคะ เป็นเพจบริษัทนะคะ แล้วก็ TikTok มิลลิ อ่า เก้าเก้าขีดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะ เข้าไปได้เลย เข้าไปสั่งซื้อได้เลย หลายคน inbox มาถามเยอะนะคุณผู้ชมนะคะ ดีจริง ของดีเดี๋ยวจะกินด้วย กินตลอดเลย เพราะว่ากินแล้วรู้สึกว่าเอวมันลง หน้าท้องมันหายโดยส่วนตัวพี่เต๋านะ เจ็ดวันพี่เต๋ารู้เรื่องเลยนะคะสำหรับมิลลี่คอฟฟี่นะคะ เอามากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันเลยแล้วกันคุณผู้ชมนะฮะ <coughs> นะฮะเขาบอกว่าเจอตัวคนคนที่ขับรถเก๋งไปชนแฟนน้องน้องน้องอะไรน้องน้องอะไรนะน้องลุก นะคะ ที่เสียชีวิตที่เขาไปมีอาการทางสมองแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว น้ำตรงน้ำตาไหลเพราะใบตรงใบเตยเขาก็ตอนนั้นก็โดนเรื่องติดคุกเรื่องคดี Forex ทรี ดี กับแมน แล้วก็มาแฟนก่อนหน้านี้ก็มาเจอแฟนเสียชีวิตอีกนะคะเขาบอกก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดลุกมากเลยนะคะ ตามตัวได้แล้วสำหรับหนุ่มขับรถเก๋งนะคะชนน้องภูมินะคะแฟนหนุ่มของน้องลุกนะคะน้องชายของใบเตยอาสยาม เป็นสาเหตุให้หนุ่มภูมิเนี่ยนั้นได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ โดยผู้ต้องหาเขาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตนเนี่ยก็เกิดอาการหลับในแล้วก็ชนเข้าไป กับอะไรบางอย่าง คิดว่าชนฟุตบาท หรือเสาเสาข้างทางจึงได้ขับกลับไปที่พักย่านคลองสามจังหวัดปทุมธานี พอตอนเช้าก็ได้แจ้งเคลมประกันก่อนจะนำรถเนี่ยเข้าไปซ่อม ตนก็ไม่ทราบเลยว่าไปเกิดอุบัติเหตุจนมีมีมีการชนผู้เสียชีวิตนะคะ ขอยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ผู้ต้องหาก็ได้เขาบอกก้มกราบเท้าของลูกจริงๆต้องก้มกราบเท้าพ่อแม่เขานะคะ พร้อมกล่าวทั้งน้ำตาว่าไม่ทราบว่าชนคนจนเสียชีวิตนะคะ ต้องขอยอมรับผิดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ คุณพ่อพี่เต๋าก็เกิดจากอย่างนี้เหมือนกันก็คือแต่นั้นเขาจับไอ้เขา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 อยู่ในเหตุการณ์ก็ชน บางทีมันพูดยากมันมันช้ำจนไม่รู้จะช้ำยังไงแล้วบ้านคนที่เขาสูญเสียมันช้ำการจากไปโดยกระทันหันหรือการจากไปโดยการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นเรื่องช้ำใจมากนะคะสำหรับทุกครอบครัวที่เขามันผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ล่าสุดน้องลุกนะคะก็ได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวนะคะผ่านสตอรี่อ่าอินสตาแกรมนะคะส่วนตัวบอกว่าลุกและก็ครอบครัวพี่ภูมิขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ผู้กำกับนะคะพี่ๆตำรวจสน.รัตนาธิเบศรนะคะแล้วก็พี่ๆตำรวจในทุกพื้นที่ที่ช่วยจับกุมคนร้ายนะคะมากๆนะครับปลวันนี้ตอนนี้ที่เข้ามากราบลุกก็ตกใจนะครับและไม่ได้ต้องการให้เขามากราบลุกเลยคนที่เขาควรจะเข้าไปขอคำขอโทษเนี่ยมากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ของพี่ภูมิ และลูกก็ได้บอกเขาแล้วเดี๋ยวพ่อแม่ของพี่ภูมิก็จะลงมาจากอุตรดิตถ์นะคะเพื่อมาประสานงานเรื่องคดีความกันต่อนะคะตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับนะคะก็เป็นเรื่องราวก็ยังโชคดีนะคะยังจับได้นะคะยังได้เจอตัวตนเดี๋ยวดูว่ามีประกงประกันอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ต้องตามกันต่อไปนะคะแล้วก็เขาก็คงจะยอมรับแหละว่าเขาชนนะคะแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นคนอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็กล่าวอ้างว่าอย่างนั้นนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องภูมิอีกรอบหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ น้องเจษนะคะ เจษพิพัฒน์นะคะไม่อ่านคอมเมนต์ดราม่านะคะตอบปมนอกใจนะคะออกมาเปิดเผยใจอีกครั้งนะสำหรับพระเอกหนุ่มนะเจษเจษพิพัฒน์นะคะหลังก่อนหน้านี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้เลิกรากับหวานใจวิววรรณรสนะคะแล้วก็ปิดฉากความรักไปที่มีมายาวนานถึงสี่ปีล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาเปิดใจนะคะสภาพจิตใจว่าดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ move on นะคะส่วนตัวผมก็โล่งแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังสภาพจิตใจก็ดีขึ้นนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะคะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอยู่แล้วมันก็มันก็เลยไม่ต้องไปเคลียร์อะไรกันเท่าไหร่กับวิวหลังจากที่เราออกมาให้สัมภาษณ์ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนะฮะ ส่วนคอมเมนต์ที่มีลบๆนะคะเขาบอกว่าผมว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะบางคนเขาอาจจะไม่ได้เชื่อมั้งครับนะคะแต่เราก็ไปบังคับให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราพูดทั้งหมดก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แค่ยืนยันว่าผมพูดความจริงทุกอย่างแล้วก็ได้แค่นั้นจริงๆเวลาเจอคอมเมนต์อะไรที่มันลบๆผมก็จะเลือกที่ไม่ดูอันไหนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องจริงๆแล้วเข้ามาตัดสินเราเราก็ไม่อ่านอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะไม่ได้เขาบอกไม่ได้เฟลนะคะหรือว่าไม่ได้ดิ่งขนาดนั้นเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องมีโดนนั่นแหละนะคะอ่ะก็ดีค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบไปอ่านคอมเมนต์นะคะบางคนเวลามีกระแสดราม่าก็ชอบเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็คิดว่าคอมเมนต์จะให้กำลังใจแต่ในคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีหน้ามีตานะคะจะเป็นอวตารบ้างล่ะเป็นอะไรบ้างล่ะเขาเข้ามาด่ามาสาปส่งคอมเมนต์พวกนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ลบๆแล้วเวลาคนอ่านเนี่ยถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งเนี่ยเวลาอ่านแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนดิ่งเหวเลยหรือถ้าบางคนที่แบบว่าจิตใจบอบบางมากๆอ่านแล้วก็ร้องไห้อ่านแล้วอยากจะตายเลยนะคะเหมือนเพื่อนพี่เต๋าหลายคนนะครับไปอ่านนั่งอ่านคอมเมนต์คิดว่าคอมเมนต์จะมานั่งชมตัวเองกลับกลายเป็นว่าคอมเมนต์ไม่มีใครชมเลยด่าสาปไปหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนนั่งร้องไห้ร้องไห้ทั้งวันเลยนะคะคิดไปถึงคำพูดคำด่าของคนพวกนี้ก็ร้องไห้ลองคิดซะว่าคนพวกนี้เนี่ยนะคะเขายังไม่กล้าใช้หน้าเขาเองเลยเขาใช้หน้าใครก็ไม่รู้แล้วก็มาคอมเมนต์อะไรโง่ๆให้เราอ่านเนี่ยเราอย่าไปอ่านพี่เป็นคนหนึ่งที่จะไม่อ่านคอมเมนต์เลยแล้วก็ไม่สนใจเรื่องคอมเมนต์ทั้งใดทั้งสิ้นพี่จะเปิดผ่านแล้วก็ไม่อ่านแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ฉันทำแล้วคือสิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่ฉันทำแล้วคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคุณไม่รู้ความจริงแต่คุณมาเม้นอะไรโง่ๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาเรียกว่า รู้ไม่จริงนะครับพอรู้ไม่จริงไปเม้นอะไรโง่ๆพอเม้นอะไรโง่ๆเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าอีนี่อะไรอ่ะเออบางทีการศึกษาก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปให้ค่ากับคอมเมนต์โง่ๆนะฮะอย่าไปให้ค่าเราอ่านคอมเมนต์ที่มันสร้างสรรค์คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจคอมเมนต์ที่เขามีเหตุและผลเราจะรู้สึกว่าเออคนคนนี้เนี่ย โอเค เปรียบเสมือนบัวที่โผล่เหนือน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอ่านคอมเมนต์เยอะเพราะคอมเมนต์ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคอมเมนต์ทางด้านลบหมดนะคะเดี๋ยวเราพักเบรกเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนแต่ก่อนจะพักเบรกกันไปนะคะต้องขอขอบคุณมิลลี่คอฟฟี่นะคะลองก่อนหนึ่งกล่องคุณผู้ชมนะคะพี่เต๋าบอกแล้วนะคะว่าไซเลียมฮัทยังไงก็อิ่มยังไงก็ไม่เอาของเข้าปากแน่นอนแล้วก็ผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบายแล้วก็สารสกัดจากอันนี้คุณผู้ชมนะถั่วขาวจะช่วยในเรื่องของการจับแป้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวพี่เต๋ากินเจ็ดวันเจ็ดวันรู้เรื่องสำหรับตัวพี่นะสำหรับน้องๆอาจจะสามวันสองวันหรือวันหนึ่งหรืออาจจะประมาณเดือนหนึ่งแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่พิสูจน์ด้วยตัวพี่เองแล้วเจ็ดวันนะคะคุณผู้ชมนะคะและที่สำคัญเนี่ยราคาเขาไม่แพงเพราะเป็นราคาโปรเลยนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยสองร้อยกว่าบาทก็คือสองร้อยสามสิบเก้าบาทอันนี้หนึ่งคือหนึ่งกล่องมีสิบสองซองคุณเอาไปลองก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยอยากได้ประมาณสักสองกล่องมันก็เกือบพันนะเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเนาะเจ็ดร้อยสามสิบบาทเนาะก็เหลือเพียงสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทก็ไม่แพงอ่ะนะคะแถมแก้วกาแฟให้หนึ่งแก้วแต่ถ้าซื้อสามกล่องเนี่ยมันก็กินได้เป็นเดือนเลยนะคะก็จาก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ไม่ขายนะอันนี้ไม่ขายนะเหลือห้าร้อยเก้าสิบนะคะแถมแก้วกาแฟนะมิลลี่คอฟฟี่ให้หนึ่งแก้วแก้วเขาน่ารักด้วยเนี่ยก็ชงพอดีปากพอดีคำเลยนะคะกินแต่สิบโมงเช้าห้าโมงเย็นยังไม่หิวข้าวเลยนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกติดต่อทุกอย่างวางข้างล่างหมดเรียบร้อยแล้วคุณสแกน คิว อาร์ Code ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะสั่งซื้อเบอร์โทรเนี่ยศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หกแล้วจำชื่อนี้ไว้มิลลี่คอฟฟี่กาแฟดีๆต้องมิลลี่คอฟฟี่พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ